เกรงใจหนูอ่อนเพื่อนลูกจัง
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
รู้ว่ามุดได้เพื่อนร่วมบ้านน่ารักน่ารักแบบหนูก็อุ่นใจ แต่นี่ดูสนิทเหมือนเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งรู้จักกัน ฝากดูแลมุดด้วยนะจ๊ะหนู
ดูท่าแล้วมุดน่าจะดูแลหนูมากกว่าค่ะ
แหม เกินไปเกินไป สลับกันดูแหละ ขอบคุณนะครับแม่ วันนี้มุดได้อาหารสูตรโบราณเยอะแยะเลยครับ
ของคุณยายทั้งนั้นละจ้ะแม่แอบจดไว้
ไอ้มุด กลับมาทำไม
สวัสดีค่ะ
ผมมาเยี่ยมแม่
คุณคะ คือลูกมากับเพื่อนนะคะ
ไหนแกบอกว่าจะไม่กลับมาบ้านหลังนี้ไง อ๋อไปไม่รอด ก็เลยสมสารมาอ้อนแม่แกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคุณ
เงินสักบาทย้ายมันติดตัวไป
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ตอนนี้ผมกำลังไปได้ดี ดีกว่าดักดานอยู่ที่บ้านนี้เยอะ
ไปได้ดีกลับมาทำไมออกไปสิออกไปเลยไม่ต้องกลับมา
คือลูกกำลังทำของขายค่ะก็เลยแวะมาขอคำปรึกษา
จริงค่ะ มุดทำเองเลยนะคะ
ขอคำปรึกษาหรือว่ามาเยาะเย้ยฮะ ขนมบ้าอะไรเนี่ย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราฮะทำขนม
ผมกลับก่อนครับ
กลับไปเลยมาทางไหนไปทางนั้นเพราะแกเนี่ยนะฉันไม่คิดเป็นลูกอยู่แล้วและจำเอาไว้นะสักวันแกต้องสมสารมากราบฉัน ไปไม่รอดสักแก
พอได้แล้วคุณ ใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นๆนะ
มุด โอเคไหมมุด
โคตรไม่โอเคเลย อ๋อนี่แล้วใช่ไหมว่าทำไมมุดถึงกลับบ้านนั้นไม่ได้
ไม่เป็นไรนะมุด
พ่อดีๆที่ไหนเขาทำแบบนี้กับลูกบ้าง
พ่อมุดคงกำลังโกรธ
โกรธแล้วมันลงกับลูกตัวเองแบบนี้ มุดล่มเหลวไปไม่รอดละ
ไม่หรอกมุด จะดีหรือว่าจะร้ายมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดใคร
มุดเหนื่อยจังเลยเอาอ่ะ ทั้งเหนื่อย กลัวเลย
ไม่ต้องกลัวนะมุด ออนอยู่ตรงนี้ทั้งคน ออนจะอยู่ข้างๆมุดไม่ไปไหน
ที่ยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่า